ประกาศสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสวรรคตตามที่คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ขอพระราชทานกราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสเสด็จพระราชดำเนินไปประทับที่โรงพยาบาลจุลาลงกรณ์สภากาชาติไทยตั้งแต่วันที่7กันยายนพุทธศักราช2562เพื่อติดตามพระอาการทางระบบต่างๆความทราบทั่วกันแล้วนั้นในช่วงที่ประทับ ที่โรงพยาบาลจุลาลงกรณ์สภากาชาติไทยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวนหลายครั้งและคณะแพทย์ตรวจพบความผิดปกติทางระบบต่างๆทําให้คณะแพทย์ต้องถวายการรักษาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่วันที่17ตุลาคมพุทธศักราช2568 สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระประชวรจากภาวะติดเชื้อในกระแสพระโลหิตแม้ว่าคณะแพทย์จะถวายการรักษาอย่างสุดความสามารถแล้วแต่พระอาการสุดหนักลงตามลำดับถึงวันศุกร์ที่24ตุลาคมพุทธศักราช2568เวลา21นาฬิกา21นาทีสเสด็จสวรรคต โรงพยาบาลจุลาลงกรสภา,ากาชาติไทยด้วยพระอาการสงบสิริพระชนมพรรษาปีที่93พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรดกล้าโปรดประหม่มให้สำนักพระราชวังจัดการพระศพถวายพระเกียรติยศสูงสุดตามราชประเพณี ประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตรในพระบรมมหาราชวังทรงพระกรุณาโปรโดเกล้าโปรโดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์และข้าทูลละอองธุลีพระบาทในราชสำนักไว้ทุกถวายมีกำหนดหนึ่งปีตั้งแต่วันสวรรคตเป็นต้นไปสำนักพระราชวัง24ตุลาคมพุทธศักราช2568